ผู้ฟังที่เคารพครับ ข้อคิดจิตใจ จากสวนวันนี้ นำข้อคิดมาฝากท่านที่เคารพ ว่าในเรื่องการเรียนกับการงาน ฝากไปยัง นักเรียน ที่กำลังเรียนชั้นม สาม และ กำลังเรียนชั้นม หก หลายคนส่งบุตรหลานเรียน ก็เป้าหมายที่ให้เขาได้มีอาชีพมีการงานที่มั่นคง ถ้าถามว่าเรียนอะไร ไม่ตกงาน ก็อยากจะตอบตรงๆเลยว่า ก็ต้องเรียน วิชาชีพสิ <laughs> เรียนวิชาชีพนั่นแหละ มันเป็นตรง เรียนวิชาชีพไหน ก็จะได้ทำอาชีพนั้น นี่ <laughs> ตอบอย่างนี้ก็เรียกว่าตอบอย่างกำปั้นทุบดิน <laughs> อยากจะระบุ สภาพการเรียนรู้เนี่ยออกเป็น สองลักษณะหนึ่ง เดินตามสายตรง เรียกว่าเดินแบบเส้นตรง นี่ประการที่หนึ่ง สอง เดินตาม เส้นทางที่ คดโค้ง <laughs> เอ้า เช่น ถามนักเรียนที่กำลังเรียนม สาม ถามนักเรียนม สามก่อน มีเส้นทางให้เดิน ไปสู่เป้าหมายของการทำงานเนี่ย หนึ่งทางตรง ถึงเป้าหมายได้เร็ว สองทางอ้อมหรือทางโค้ง ถึงเป้าหมายได้ช้า นักเรียน จะเลือก เดินเส้นทางไหน ทีนี้ จะขยายความต่อไปว่า ถ้าหากว่าผู้เรียน อยากจะ เรียน แล้วมีงานทำเร็ว ก็ต้องเดิน ตามเส้นทางตรง อย่าไปคดโค้ง อยากจะมีงานทำเร็ว ขอจงเดินตามเส้นทางตรง อย่าไปทางคดโค้ง เส้นทางตรงก็คือการเรียนในสายวิชาชีพ วิชาชีพ ไปเรียนใน วิทยาลัยเทคนิค ไปเรียนในวิทยาลัยอาชีวะ ซึ่งมีอยู่ เรียกว่าทุกจังหวัด ในแผ่นดินไทย นี่ใครอยากมีงานทำเร็ว ให้เดินสายตรง แต่ถ้าใครจะ ทำงานช้า อยากเดินช้า ก็ไปเรียน สายสามัญ ซึ่งสายสามัญนั้น เป็นเส้นทางที่คดโค้ง เป็นเส้นทางที่คดโค้ง ต้องใช้เวลานานนะครับ ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ก็ไปดูสิ คนที่จบม สามแล้วเนี่ย เขาไปเรียนสายอาชีพ ใช้เวลาสามปี เขาได้วุฒิปวช ไปสายอาชีพนะ สามปีอะ ได้วุฒิการศึกษาเป็นวุฒิปวช เพียงสามปีเนี่ยถ้าจบออกมาแล้วปุ๊บ คุณก็ไปทำงานได้เลย นี่สายตรง ไปดูว่า ถ้าเรียนสาย สายตรงเนี่ยสายวิชาชีพเนี่ยเขาเปิดอะไรบ้าง เขาเปิดสาขาอะไรให้เรียนบ้าง พวกที่ไปเรียนสายสายตรง สามปีแรกได้วุฒิปวชเนี่ยนะครับ วิทยาเทคนิคเขาเปิดหลายสาขาวิชาช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาช่างยนต์ ช่างยนต์ช่างกลช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ช่างโทรคมนาคม ช่างก่อสร้าง แล้วก็วิชา สถาปัตยกรรม ตลอดทั้งวิชาช่างโยธานี่ นี่ เขาเปิดอยู่ในวิทยาลัยเทคนิค คนที่จบม สามแล้วไปเรียนเนี่ย คุณอยากจะเป็นช่างประเภทไหน ไปสมัคร แต่ละวิทยาลัยเทคนิค อาจจะเปิดสาขาวิชาช่างไม่ตรงกัน อยู่จังหวัดไหน ไปติดต่อดูวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดนั้นๆ หรือ วิทยาลัยอาชีวะ ในจังหวัดนั้นๆแล้วก็ ไปเลือกสมัครเรียน ในสาขาวิชาช่าง ที่ท่านต้องการ <laughs> นี่นี่ ท่านจบ สามปี ท่านได้ วุฒิปวช ถ้ายังไม่อยากไปทำงานต่อไปอีกสองปี ท่านจะได้วุฒิปวส เป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพท่านสูง สามปีท่านก็ไปทำอาชีพได้แต่ถ้า ท่านไม่อยากไปสายตรง ท่านไปเรียน ทางอ้อมหรือคดโค้ง <laughs> ไปทางสายคดโค้ง ท่านจบม สามท่านก็ไปเรียน ม.ปลายน่ะม.สี่ ม.ห้า ม.หก สามปีท่านก็ได้ม.หก ทีนี้ ถ้าท่านจบมัธยมปีที่หกแล้วเนี่ยคนที่ไปเรียนมัธยมหก เป้าหมายเขาไม่ได้อยู่ที่ จบหก เป้าหมายของเขาปลายทางของเขาอยู่ที่ป.ตรี อยู่ที่ป.ตรี เพราะนั้นเขาจะต้องไปต่ออีกถึงสี่ปีห้าปีหรือหกปี แล้วแต่คณะวิชา เห็นไหมมันเนิ่นช้าไหมล่ะมันเนิ่นช้าไหม กว่าจะมีงานที่มั่นคงมันเนิ่นช้าไหม นะมันสู้สายตรงไม่ได้ เห็นไหม มันสู้สายตรงไม่ได้ นะครับ เพราะนั้น ถ้าเรียน มุ่งงาน โดยไม่ต้องให้เนิ่นช้า ก็ ต้องไปสายวิชาชีพ <laughs> นะ ทีนี้มาดู มาดูว่ามันแปลกใจตรงที่ว่า เยาวชนเดี๋ยวนี้ เขาไม่ค่อยจะเดินสายตรง เขาชอบไปทางอ้อม ชอบไปทางคดโค้ง การไปทางคดโค้งโอกาสหลงทางมันมีนะ เรียนให้ทราบก่อน นักเรียนที่ จะจบม.สามเนี่ย ถ้าท่านมุ่งไป เรียนม.สี่ ม.ห้า ม.หก ถือว่าท่านไปในทางคดโค้งการไปทางคดโค้งท่านมีโอกาสที่จะหลงทางการหลงทางก็ทำให้ท่าน ตกค้างว่างงานได้ <laughs> ฟังให้ดีๆคนที่ไปเรียนม.สี่ ม.ห้า ม.หก ถือเป็นการเดินเส้นทางคดโค้ง การไปเดินทางคดโค้งโอกาสที่จะหลงทาง ก็มีได้เช่นเดียวกัน <laughs> มีข้อมูลนักเรียนที่จบม.สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ จำนวนนักเรียน หกร้อยสามสิบเก้า คน จากนักเรียนจำนวน หกร้อยสามสิบเก้า คนนี่ พบว่า ในจำนวนเหล่านี้นั้นไปเรียน สายคดโค้งคือไปเรียนม สี่ ห้า หกเนี่ย มากถึง แปดสิบสี่จุด หกสามเปอร์เซ็นต์ ไปเรียนสายตรง คือมุ่งไปยังสายอาชีพ เพียง สิบเอ็ดจุด แปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนผู้เรียน หกร้อยกว่าคนนะครับ <laughs> นี่ แปลกไหมล่ะคนทำไมสมัยนี้จึงชอบเดินเส้นทางคดโค้ง วันนั้นบอกว่า อยากจะเรียนเพื่อมีงานทำ แต่ ไม่มุ่งตรงไปยังสายวิชาชีพเลย กลับไปยังสายสามัญ ถามว่าไปสายสามัญนั้น ก็เป็นการเรียนเพื่ออาชีพไม่ใช่หรือนี่ท่านจะถามตอบใช่ ใช่ ไปเรียนสายสามัญสี่ห้าหก ก็มุ่งที่จะมีอาชีพเช่นกันแต่ว่า กระผมเรียนว่ามันเป็นเส้นทางยาวไกลคดโค้ง มันเป็นเส้นทางคดโค้ง นักเรียนส่วนใหญ่นักศึกษาส่วนมาก ที่ว่างงานหรือตกงาน หลงทางส่วนใหญ่ เป็นพวกที่ ไปสายสามัญ ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ไปสายสามัญเรียนมสี่ ห้า หกคนตกงานส่วนใหญ่คือคนพวกนี้ คนพวกนี้เมื่อจบมหกแล้วตรงไปยังมหาวิทยาลัยแล้วจำนวนไม่น้อย เวลาจะไปสู่มหาวิทยาลัยนั้นหลายคนก็ยังไป หลงอีก หลงอะไร หลงในสถาบัน หลงในสถาบัน เขาจะไปเลือกว่าสถาบันไหนใหญ่สถาบันไหนมีชื่อเสียงโด่งดัง เขาก็จะไป แออัดสอบแข่งขันในสถาบันเหล่านั้น ไปแข่งกันในสถาบันใหญ่ๆดังๆ สุดท้ายพวกนี้ก็ อับปรางคือไม่ติดเข้าไม่ได้เพราะตนเอง ไปติดในชื่อเสียงของสถาบัน เห็นว่าคน ไปลงเยอะ มีชื่อเสียงโด่งดัง ถ้าจบจากมหาลัยนี้สุดยอด เด็กๆมัธยมหกก็เห่อกันไปแข่งขันลงในสถาบันเหล่านั้นสุดท้ายบางคนไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักตัวเอง คือไม่รู้ว่าตนเองเนี่ยมีทักษะความรู้ความสามารถพอที่จะไปแข่งขันเขาได้เขาได้หรือไม่อย่าลืมว่าสถาบันที่ดังๆนั้น เขาก็มีลิมิตในการรับนักศึกษา เมื่อมีข้อจำกัดในการรับนักศึกษา แต่มีคนมาสมัครเยอะๆ เขาก็ต้องคัดออก คัดออกเอาแต่คนที่เป็นหัวกะทิ เพราะนั้น หัวกะทิ ต่อหัวกะทิ ก็จะมาแข่งขันกันในสถาบันดังๆ คนบางคนไม่อาจจะรู้ตนเองนี่ <laughs> ไอคิวความสามารถขนาดไหนไปแข่งกับพวกชั้นยอดของหัวกะทิมันก็สู้เขาไม่ได้สิ ไม่ว่าจะเป็นเด็กโควต้าก็ดีเด็กที่เอาคะแนนไปแข่งขันสอบแข่งขันก็ตาม มันต้องรู้จักตนเอง มันต้องรู้จักตนเอง ว่าเราความรู้ขนาดนี้ เราจะไปแข่งสถาบันระดับไหนมันต้องรู้จักตัวเอง ถ้ารู้จักตัวเองแสดงว่าเรา ชนะไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> นี่ คนที่ หลงทางอับปราง ไม่ได้ในมหาวิทยาลัยตนเองต้องการเนี่ย ส่วนใหญ่ล้วนแต่ ไม่รู้จักตนเอง <laughs> แล้วไปหลงชื่อไปหลงในชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยนะครับ ไปดู ข้อมูลที่เขาตีแผ่อยู่ในโลกโซเชียล คนที่ จบม หก แล้ว เขาบอกว่า ไปเรียน คณะอะไร อันนี้ไม่ได้พูดถึงสถาบันนะไปเรียนสาขาวิชาอะไรจึงไม่ตกงาน <laughs> นี่มีข้อมูลเขาตีแผ่ออกมาว่า ถ้าเรียนใน ห้าคณะต่อไปนี้ โอกาสตกงานยาก <laughs> งั้นคณะวิชาที่หนึ่งก็ได้แก่ สายวิทยาศาสตร์สุขภาพสายวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยก็ได้แก่พวกแพทย์พวกพยาบาลพวกทันตแพทย์พวกชีวการแพทย์พวกเภสัช เทคโนโลยีทางการแพทย์อันนี้แหละก็เรียกว่า สายวิทยาศาสตร์สุขภาพ อันนี้ก็ พอพูดปุ๊บ ท่านก็คงจะ ไม่มีใครค้านแหละ เพราะว่าคนที่ไปเรียนคณะนี้ ส่วนใหญ่แล้ว ร้อยทั้งร้อยเขา ไม่ตกงาน <laughs> นะเนี่ย แต่ไป สายคณะวิชาที่สองก็คือสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและ นวัตกรรมข้อมูล วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมข้อมูลอันนี้เขาก็ ถือว่าเรียนแล้ว โอกาสตกงาน แทบจะไม่มีนะครับ สายธุรกิจการตลาดดิจิตัล และดิจิตัลมีเดีย นี่สายที่สี่สายที่ห้าเป็นสายคณะวิชา จัดการ โลจิสติก และวิศวกรรม โลจิสติก มันล้วนแต่เป็นชื่อใหม่ๆ ของโลกยุคใหม่นี่ เขายืนยันว่าถ้าเรียน ห้าคณะนี้ ไม่มีตกงาน <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อคิด สำหรับคนที่ จบม หก นะครับ ทีนี้ ไปดูข้อมูล เด็กๆที่จบม หก ไปดูว่า จากข้อมูลนักเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จากผู้เรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะครับ นะอันดับหนึ่งที่เขาได้คณะวิชาที่มาเป็นอันดับหนึ่งก็คือคณะ วิศวกรรมศาสตร์อันดับสองเขามุ่งไปที่คณะ ศึกษาศาสตร์ หรือครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์หรือครุศาสตร์นี่ พวกนี้มุ่งที่จะไปงานราชการมีอาชีพครูซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ อันดับที่สามคือคณะวิทยาศาสตร์ อันดับที่สี่เป็น คณะบริหารธุรกิจอันดับที่ห้าเป็นคณะ สาธารณสุขศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ อันดับที่หกเป็นนิติศาสตร์อันดับที่เจ็ด พยาบาลก็ดีวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็ดี มนุษยศาสตร์ก็ดีบัญชีก็ดีเนี่ย พวกนี้อยู่ในกลุ่มอันดับที่เจ็ด ที่เขามุ่งไปเรียนแล้วก็ได้ตามที่เขาต้องการนะครับ อันดับที่แปดก็คือเป็นเรื่องของ คณะวิชาว่าเรื่องของศิลปะนะครับอันดับที่เก้าเป็นเรื่องของนิเทศ นิเทศศาสตร์อันดับที่สิบเป็นเทคนิคการแพทย์ แล้วก็กายภาพบำบัด อันดับที่อันดับที่สิบเอ็ดเป็นเรื่องการท่องเที่ยวอันดับที่สองเป็นเรื่องของสถาปัตย์ อันดับที่สิบสามเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ อันดับที่สิบสี่เป็น ด้านเศรษฐศาสตร์ สิบห้าเป็นด้าน แพทยศาสตร์เรียกว่าแพทยศาสตร์บัณฑิตอันดับที่สิบห้านี้เป็น แพทยศาสตร์บัณฑิตอันดับที่สิบหกเป็นแพทย์สาขาอื่นๆอันดับที่สิบเจ็ด เป็นเรื่องของสัตวแพทย์ และอันดับที่สิบแปดนั้นเป็นผู้ช่วยพยาบาล ในจำนวนนักเรียนที่มุ่งไปเรียน ดังกล่าวนี้ อาจจะมีหลายคณะวิชาไปตรงกันกับข้อมูลที่เขาบอกว่า เรียน ห้าคณะวิชาแล้วไม่ตกงานก็ มีหลายคน เข้าข่ายนี้ เพราะฉะนั้น จึงเป็นเรื่องที่ อยากจะเรียนฝากนักเรียนที่จบม หก ว่า ท่านจะต้องดูตนเองให้ดีๆ ว่าตนเองมีทักษะ ความรู้ความสามารถ เพียงใด แล้วตนเองชอบอาชีพอะไร แล้วมุ่งไป อย่างสายวิชา ที่ตัวเองต้องการ นะครับต้องดูให้ดีๆว่าเรียนแล้ว วิชาชีพนั้น เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานหรือไม่ และ ที่สำคัญคือว่า ตนเอง ถนัดชอบหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นะก็ เป็นข้อคิด ที่เอามาสะกิดใจทั้งผู้เรียนม สาม ม หก ตลอดทั้งผู้ปกครองเอาไปตองดู แต่อยากจะเน้นย้ำว่า ถ้าต้องการจะมีอาชีพ โดยเร็ว โปรดไปเรียนสายตรง โปรดเดินทางเส้นตรง คือไปสายอาชีพ นั่นแหละ ท่านจะได้งานตามต้องการแล้วได้เร็วด้วย <laughs> ไม่ต้องเนิ่นช้า ถ้าท่านไม่ต้องการ สายทางเส้นตรง ท่านก็ไปเส้นทางคดโค้ง คือไปเรียนมัธยมสี่ห้าหกระวังให้ดี ระวังอย่าหลงทาง เพราะเส้นทางมันยาวไกล นี่คือข้อคิดกิจใจ ฝากท่านวันนี้ ขอบพระคุณท่านที่ติดตามชม ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ